ผมว่าอย่าใช้ความกลัวขึ้นมาในการกลัวสิ่งใหม่ๆเอ่อเรื่อง
เออ ครับ
Entertainment Complex เนี่ยผมเองกลับคิดว่าทุกอย่างเมื่อมันโปร่งใสแล้วมันมีพูดง่ายๆว่าเดิมพันขนาดระดับแสนล้านที่เขามาลงทุนเนี่ย
อืม
โดยตัวมันเองเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างคลีนเองแล้วที่สำคัญสถานบันเทิงครบวงจรตัวนี้เนี่ย
อืม
มันจะต่างกับกรณี บ่อนหรือคาสิโนในเพื่อนบ้าน
อืม
กรณีกรณีคาสิโนเพื่อนบ้านมันไม่ได้มีแหล่งบันเทิงอะไรมากไปกว่าเรื่องเล่นอย่างเดียว
อ่า อันนั้นคือบ่อนล้วนๆเลยเอางั้นเราพูดตามข้อจริง
อ่านั่นคือบ่อนจริงๆแต่เราไม่ได้เจตนาจะทำบ่อน
เออ
บอกเลยว่า สิ่งที่รัฐบาลจะทำเนี่ยรัฐบาลหวังเม็ดเงิน
อืม
แสนสองแสนล้านที่จะเข้ามาในทันทีในปีแรกที่มีการลงทุนเนี่ย
ครับ
อันนี้ต่างหาก ไม่ใช่หวังเม็ดเงินจากคาสิโน
อืม
คาสิโนเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะว่านี่รัฐไม่ได้ลงทุน
อืม
เป็นเอกชนลงทุน
ครับ
เขาจะมีกำไรกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำได้ว่า เงินเดิมพันจากการพนันที่มันเกิดขึ้นในคาสิโนของสถานบันเทิงครบวงจรจะเป็นกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ในต่างประเทศในลาสเวกัสมันมีองค์กรอิสระที่จะกำกับดูแลเรื่องพวกนี้ซึ่งในร่างกฎหมายของรัฐบาลก็มีกรรมการบริหารที่จะดูแลเรื่องนี้แล้วก็จะมี regulator กำกับอีกเป็นชั้นๆๆๆไปว่าไปมันกำหนดเลยว่าคุณจะต้องกำไรไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ที่
ครับ
แต่ว่าลักษณะของบ่อนที่อยู่รอบเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันไม่มีกฎหมายไม่มี regulator เข้าไปกำกับเลย แต่การจะทำสถานบันเทิงครบวงจรมันสิ่งสำคัญคือเมื่อมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
มันจะต้องคลีนต้องเคลียร์ต้องปลอดภัย
ครับ
เขาจะรู้ว่าไม่เข้าไม่มาเล่นแล้วไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการฟอกเงินเพราะฉะนั้นผมยังไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไร
อืม